ตอบปัญหาเคสแพ้ครีมมีสารจนหน้าไหม้ดูแลรักษาแล้วยังไม่สว่างใส เป็นคำถามจากลูกค้านะคะที่ถามเข้ามาเพราะก่อนหน้านี้เคยใช้ครีมมีสารค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือแรกๆขาวไวใสเร็ว พอใช้ไปไม่ทันรู้ตัวออกไปเจอแดดหน้าไหม้หมดเลย หลังจากนั้นนะคะหน้าไหม้แล้วผิวแห้ง ผิวสาก จับไปปุ๊บสากมือหมดเลย แต่พอมาดูแลด้วยการที่ไม่ออกไปไหนเลยนะคะ หยุดงดใช้แล้วก็อยู่กับบ้านเนี่ยค่ะ ไม่โดนแดด แปด เดือน ลูกค้าก็มาปรึกษาเราว่าจะใช้ชุดดูแลฝ้าของ KETHY ได้ไหม สิ่งที่เราให้คำแนะนำไปนะคะ ก็คือเราอยากให้ดูแลอย่างเห็นผลปลอดภัยจากข้างในจริงๆ เพราะว่าเคสนี้ถือว่าหนักจริงๆนะคะ ที่โดนครีมมีสารมา ถ้าทำให้ถึงกับหน้าไหม้ได้ นั่นแสดงว่าครีมมีสารนั้นๆกัดลอกค่ะ ครีมมีสารนั้นๆทำให้ผิวเราบาง ออกไปเจอแดด หน้ามันถึงไหม้ได้ขนาดนั้น และอาการหน้าไหม้นะคะ หมายถึงผิวชั้นนอกของเราไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว มันก็ต้องใช้เวลาที่มันแห้งตกสะเก็ด หรือว่าลอกออกมา มันถึงเป็นขุย และสิ่งถัดมานะคะ ก็คือพอมันลอกไปแล้ว ผิวหนังที่เป็นหนังชั้นนอกเนี่ย เป็นเกราะคุ้มกันผิวเราจาก ยู วี แสงแดดความร้อนต่างๆ ไม่มีแล้วไม่หลงเหลือเลย เพราะว่าไหม้หมด อ่า พอเหลือแต่ผิวชั้นในลึกๆเข้าไปตรงนี้ พอโดนแสงแม้แต่เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะกระตุ้นให้ฝ้ามันเกิดขึ้นได้ กระตุ้นเม็ดสีเมลานินให้เกิดขึ้นได้ และยิ่งเป็นทั้งใบหน้าแบบนี้ จะทำให้มันดูดหมดเลย ดูดแดด ดูดแสง ดูดความร้อน ก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันคล้ำกว่าปกติค่ะ อ่า กับเคสนี้นะคะ เราก็บอกว่าคุณต้องพักหน้าก่อนเพื่อดูอาการว่ายังมีอาการหลงเหลือจากการแพ้ครีมไหม มีอาการแสบแดงระคายเคืองผื่นขึ้นหรือเปล่า พักหน้าประมาณ สาม วันถึง เจ็ด วัน แล้วค่อยเริ่มใช้ชุดดูแลฝ้าของ KETHY ลูกค้าท่านนี้บอกว่าอยู่บ้านมา แปด เดือนแล้วไม่โดนแสงแดด แล้วก็พักมาค่อนข้างยาวแล้วจึงเริ่มใช้ได้ทันทีค่ะ หลังจากเริ่มใช้นะคะ เราก็แนะนำว่าชุดดูแลฝ้าของเราเนี่ยเน้นเลยในเรื่องของปลอดภัย ไม่มีสารสเตียรอยด์ ไม่มีสารกัดลอก ไม่ทำให้ผิวบาง และไม่ทำให้หน้าดำ หลังจากหยุดใช้ ตัวที่เราแนะนำนะคะ และลูกค้าใช้และรีวิวมาเลยตอนนี้ อย่างอื่นก็คือสิ่งที่เขาได้รับตอนนี้นะคะ หลังจากที่มาฟื้นฟู หลังจากหยุดไป แปด เดือนเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ก็มาใช้ค่ะ และประทับใจตัวนี้มากๆ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ใช้ไปปุ๊บเนี่ย ผิวหน้าของลูกค้าที่บอกว่าสากแห้ง แล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยจับไปสัมผัสเนี่ยมันสากมือไปหมด ใช้แล้วหน้านุ่มขึ้น ใช้แล้วมันรู้สึกว่าสัมผัสหน้าได้ดีขึ้นสิ่งที่เจอสิ่งแรกตรงนี้ ซึ่งเราต้องบอกก่อนนะคะว่าเซรั่มตัวนี้ช่วยในเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน แต่มันต้องลดแบบปลอดภัย อ่าต้องใช้ระยะเวลาต้องอดทนค่ะ มันไม่ขาวไวใสเร็วแบบ สาม วัน เจ็ด วัน หรือภายในไม่กี่วันได้ ยิ่งกับเคสที่แพ้สารมาหรือว่าหน้าพังหน้าแพ้สารมาจนไหม้นะคะ ต้องอาศัยเวลาเหมือนกันค่ะ ตัวที่ทำให้ผิวหน้านุ่มขึ้น นั่นก็คือตัวเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นกักเก็บน้ำได้มากขึ้น เพราะว่าการที่ผิวไหม้เนี่ยเท่ากับว่าผิวขาดสมดุลเลยเสียสมดุลไป ไม่ว่าจะทาครีมอะไรหรือทาโลชั่น มันจะไม่ติดหน้าไม่ซึมเลย ทาแป้งก็ไม่ติดด้วย ตัวเซรั่มตัวนี้คือตัวช่วยค่ะทำให้ฟื้นฟูมาระดับหนึ่งก่อน และมีอะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ที่ลดอาการระคายเคือง อาการแสบแดงนะคะ แต่ในส่วนคำถามว่าทำไมยังไม่สว่างใส ต้องใช้เวลาค่ะ กับเคสนี้เราแนะนำเลยกันแดดสำคัญมากๆ เพราะผิวคุณมันถือว่าไหม้ไปแล้วถูกทำลายไปแล้ว ตัวกันแดดที่แนะนำคือ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้จะกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าและความร้อนด้วย ด้วยการสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง และยังซึมเข้าผิวได้ดี มันมีตัวบำรุงค่ะ จากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันเมล็ดอัลมอนด์และ shea butter วิตามิน บี สาม เกดก็แนะนำนะคะว่าปริมาณที่ทาสำคัญมากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้แบบนี้ เช้าทา สอง ข้อนิ้วชี้แบบนี้ และทาซ้ำระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมง จำเป็นมากๆค่ะ และในขั้นตอนการล้างหน้าต้องล้างหน้าแบบไม่มีสารซัลเฟต จะได้ไม่แห้งตึง ชุดนี้เซตนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าทักเข้ามาได้ค่ะ